แมวเหมียว แมวเหมียวพักผ่อนหย่อนใจ พักผ่อนหย่อนใจกันอยู่กันโอ้ ตอนพันแข้งพันขาหลวงปู่ <laughs> น้องแพนด้าหนวด แพนด้าหนวดสามสี่สหายสี่สหายเทาหนึ่งสี่สหายเทาสองอุ้ยเทาสองไม่ผอมจังลูก ผอมจังเลยน้องสองอนง <laughs> สองน้องอ้อนหลวงปู่สองนงทางนี้หนึ่งครับ ออกมากันแล้วออกมารับหลวงปู่กันแล้วหลวงปู่ ทำงานอยู่ตรงนี้เมียเมียหลับกันเนาะไม่หลวงปู่ทำเงียบๆไม่ได้บอกไม่ได้ ไม่ได้บอกไม่ได้พูด <laughs> เมียเลยไม่รู้เอาน้องเล็กมาด้วยน้องเล็กมาด้วยเออน้องเล็กก็มา น้องเล็กสามสีจมูกเด่น หนึ่งเหมียว แล้วก็สามสี ไม่ใช่สามสี สามสามสหาย เทาสหายดำขาว ดำขาวทางนี้น้องทอง ทางนี้ใครสีสีหางสีสีแว่นดำ มากับ สองอนงสองอนงนี่ก็ผอมจัง สองอนงนี่ก็ผอมจังเดินตามปูนี่หนึ่งผอมจังผอมอยู่สองอนงนะ ทางนี้น้องสี่น้องสาม สามสหายอยู่นี่หนึ่งครับ สามสหายลายนี้เหมือนกัน ลายเหมือน ลายเหมือนสองอนงแต่ว่าเข้มกว่า เข้มกว่าเล็กกว่าเด็กๆมานั่งเล่นกันเนาะ นั่งเล่นกันรอ รออาหารมื้อเย็นเนาะรออาหารมื้อเย็นหลวงปู่ยังไม่ได้ให้อาหารมื้อเย็นครับ ให้เขามานั่งเล่นกันก่อนปู่เพิ่งไปทำงานทางโน้นมาเนาะ งานทางโน้นมาเดี๋ยวปู่จะให้น้องเล็กกินก่อนเนาะ ให้น้องเล็กกิน น้องน้องเล็กที่อ้อนๆหลวงปู่เนี่ย น้องเล็กที่ตามเดินอ้อนหลวงปู่นี่คือสองสองอนง สองอนงมาก่อน สองอนงกินก่อนลูกเนาะ สองอนงกินก่อนน้องๆพี่ๆนั้นเดี๋ยวเขากินตามหลัง เขายังไม่หิวกันเนาะ น้องอนงนี่อ้อนก่อนไปเข้าบ้านกันแล้วเร็ว มาเข้าบ้านกันแล้วเร็วเข้าบ้านกันแล้ว เข้าบ้านกันแล้วโอ้ ไม่ดิ้นทำไมลูก กูพาไปกินอาหาร อ่าฝนจะตกหรือเปล่ากบร้องแอบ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  อืม เขียดร้องแอบแอบแอบฝนจะตกมั้งเนาะ มาเข้ามาในบ้านเร็ว มาในบ้านกันแล้ว เข้ามาในบ้านกันแล้วสองอนงมาน้องเล็กมา สองน้องมา สองน้องลงมากินอาหารแม่กับพี่ๆก่อน อ่าพี่เป็น พี่อะไรชอบปากกาก็ตบน้องทำไม กินอาหารแม่ก่อนสองลงอยู่นี่สองลงอยู่นี่สอง สองเหมียว สองเหมียวสองอนงสองอนงสองเหมียว อืมทำไมลูก หิวแล้วโอ้หลวงปู่หลวงปู่พูดว่าหิวข้าวก็หิวเลยนะ รอปู่กันเนาะจัดให้นะครับ อ่าน้องเล็กเข้าในกรงก่อนในกรงกันเลยลูกเข้าในกรงเลยนะหลวงปู่จัดอาหารให้น้อง อ่าน้องเล็กเข้ากรงกินอาหารในกรงกันละ เล็กเข้ากรงกินอาหารในกรงกันแล้วเนาะได้ได้อิ่มอิ่มกินอาหารก่อนเนาะเดี๋ยวพี่ๆมานี่ลูก พี่ๆมาทางนี้ครับพี่เข้าในบ้านพี่เข้าในบ้านแล้ว พี่มาเข้าในบ้านแล้ว อ่ะพี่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 ๆมาเข้าในบ้านนี้ มาข้างนึงข้างในบ้าน <laughs> ดูเหมือนไม่ค่อยหิวข้าวลูกฮะ ยังไม่หิวเหรอเอาไม่หิวไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวค่อยกินกันได้เนาะ อันนี้ใครมาเนี่ยโอ้ไม่เห็นตั้งนานลูกไม่เห็นตั้งนานนี่ใคร อันนี้ใครนะชื่ออะไรนะลูก เออลืมชื่อไปแล้วชื่ออะไรลูก <laughs> มันก็ได้เห็นแล้วไปอยู่ไหนมาเนี่ยมันก็ได้เห็นนะโอ้เขาออกไปข้างนอกนาน จำชื่อไม่ได้สับสนแล้ว ชื่ออะไรนะ อืม นึกชื่อไม่ออกแล้ว หลายหลายเหมียวออกไปข้างนอกก็มีกลับมาก็มี กลับไปกลับมาอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วบุญทวีโชคหรือไงใช่ไหมลูก โชคทวีทรัพย์ <laughs> จำไม่ได้ลูกเด็กๆกินอาหารก็ลูกเลย เด็กกินอาหารกันนะน้องๆกินก่อนพี่ๆไม่หิว พี่ไม่หิวอยู่ข้างนอกนู้นมีครับไม่เป็นไรเนาะ ก็เดี๋ยวผมให้เด็กๆกินก่อน เด็กเล็กๆกินก่อนเดี๋ยวเขากินแล้ว พี่ตามมากินทีหลังได้ลูก น้องเล็กในกรงเป็นไงลูก กินแล้ว <laughs> กินแล้วเหรอ อ่านี่ก็ไม่กินไม่หมดเลยเนี่ยอืม กินไม่หมดเลยเหรอกินนะเหรอ กินแค่นี้เองเหรอลูกโอ้กินน้อยกินน้อยกินบ่อยๆเหรอ กินน้อยกินบ่อยๆจะไว้ในนั้นก่อนหรือว่าเอาไว้ให้พี่หรือว่าให้ปล่อยให้พี่กิน ปล่อยพี่กินก็ได้เนาะ เดี๋ยวเรา มาเดินเล่นกับพี่ๆเขาก่อน พี่เขายังห่วงเล่นอยู่เลยนะ ออกไปข้างนอกอีกแล้ว ออกไปข้างนอกกันอีกแล้ว <laughs> เล่นข้างนอกกันอยู่นอนข้างนอกเต็มเลย อาเหมียวเขาไม่ได้ออกไปไหนก็เลยไม่ได้ ไม่หิวข้าวกัน นั่งอยู่ข้างนอกนี่นอนอยู่ข้างนอกนี่ ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวหิวก็กินได้ก็อาหารมีอยู่แล้ว เตรียมไว้ก่อน ก็ขอนำภาพนี้ให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ในนาก็ยังไถนาอยู่ได้ยินเสียงเครื่องจักรไถนาอยู่นะ ยังไม่แล้วเสร็จ น้องน้องเหมียวก็ ไม่ได้ออกไปข้างนอกแล้วอยู่ในบ้านนี่แหละไม่ได้ออกไปไหนกัน น้องไก่ก็ ไม่ได้ไปไหนน้องไก่ก็ อยู่ข้างหลังนู่น <laughs> พอข้างนอกออกไปข้างหน้าหน้านู่น ออกไปก็ไม่มีอะไรกินละมีแต่น้ำมีแต่น้ำมีแต่นา ก็อยู่ข้างหลังกันสวนสัตว์ข้างหลังนู่นบ้างอยู่ตรงนี้บ้าง อยู่ตรงนี้บ้างอันนั้นใคร นั่นใครนะ ผ้าขาวผ้าขาวเทา ผ้าขาวเทาหัวเทาหูเทาหางเทา ครับก็ขอยุติคิดไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเด็กๆก็ อยากจะนั่งเล่นนอนเล่นกันอยู่ ถึงเวลาตอนเย็นนู้นค่อยให้เขาเนาะ ตอนเย็นตอนเข้านอน ถ้าเราไปให้เร็วเขาไม่กินของก็จะหมดรสชาติ เดี๋ยวค่อยให้ มื้อที่เขาหิวเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุขต่อกันทุกคนทุกท่าน ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียวน้องไก่เด็กวัดปงชัยขออนุโมทนาสาธุ กับทุกท่านที่จัดส่งอาหารของกินของใช้ หยูกยาเวชภัณฑ์พร้อมทั้ง ปัจจัยในการจัดซื้อ อาหาร